สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะ ที่ช่องสาวปอ ห้วยยาง มื้อนี้สาวแมงปอก็สิพาพี่น้องไปหาขุดกะปู บ่ฮู้ว่าสิได้อีหยังเนาะ คันได้อีหยังก็เอาหั้นแหละพี่น้องเนาะ พาพี่น้องไปหาขุดปู ขุดกะปูแหละเนาะ พู้นนะ ตอนนี้น้องสาวย่างก่อน น้องสาวไปกับหมู่เพิ่นเนาะ สองคน สามคนถึงข่อย โอเค พี่น้องไปกันเลยเนาะ มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิได้อีหยัง บ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิได้อีหยังมากินเนาะ กะแดดแดดเลยพี่น้อง เพิ่นย่างไปถ่าแล้วเพิ่น แดดคัก พู้นแหละ จักเพิ่นสิพาเลาะไปทางใดเนาะ น้องสาวพาไปแม่น ย่านสิได้แต่กะปูหั้นแหละ กบเขียดนี่คือสิบ่ได้ดอก มันหายากเนาะ อันนี้ก็จะเป็นน้องสาวข่อยแหละพี่น้อง สาวปานสี ใส่ส้งขาสั้น ข้างหน้าก็จะเป็นหมู่เพิ่นเนาะ มื้อนี้ไปโฮงเฮียน ไปโฮงเฮียนแต่รถตายพี่น้อง ไปบ่ฮอดโฮงเฮียนเนาะ ก็เลยได้นั่งรถอัน รถตายอันกลางทาง ไปบ่ฮอดโฮงเฮียน ก็เลยได้นั่งรถซาเล้งอันคนในบ้านเนาะ เพิ่นมาแต่ซื้อของอยู่ตลาดหลัก 35 ก็เลยมานำเขา กับอีกอย่างหนึ่งก็คือจั่งว่า มีครูบ่อยู่ในโรงเรียนค่ะ เพิ่นเสียเนาะ ซึ่งอาจจะแบบเกิดจากอุบัติเหตุอะไรพี่น้อง ขี่รถไวเกินหรืออีหยังประมาณนี้แหละเนาะ ได้ยินเพิ่นว่าว่าคอหักเลย คงจะขี่รถไวเกินนะพี่น้อง ครูที่สอนเพิ่นแหละ ก็เลยพากันกลับมานี่ กลับมาแล้วพากันไปหากินต่อ ชวนกันกับหมู่เพิ่น ข้อยก็เลยไปนำเพิ่นมื้อนี้ เห็นอยู่บ่ จก จก เอา จกเข้าไป ใส่มือจก จะงูตอดมือดอก หาหยังนั่นน่ะ หากบหาเขียด อึดอยากบ่คือตะกี้ เล่นงูยังสานี่คือเกี้ยงปลาไหล ขุดเบิ่งดู เสียมเพิ่นก็ได้ ดำแน่ๆหนึ่ง
กระปู
กระปู เอารถ
ยังทัน
ได้กบพี่น้อง มาอันเด้อเพิ่นกบหรือเขียดอ่ะ กบน้อย อยู่กับหูกระปูเนาะ ได้ทั้งกบได้ทั้งกระปูพี่น้อง มาอันได้สาวตุกตาเนาะ เพิ่นหากินเก่ง หูกระปูก็หายากนะ บ่คือตะกี้ละหาง่าย ซุมื้อนี้หายาก พ่อหู บ่ฮู้สิมีหยัง จักสิได้หยังแหละ อยากได้ตะปูอยู่เด้อ กระปูพี่น้อง มานะ กระปูหน้าน้อย เนาะ ได้กระปูนา นาง อยู่ทางใด ตอนนี้สาวปานไปจกเอากระปู ผม เห็นบ่
นี่ อ้าโธ่
กระปูโจ๊กมันดูจะว่ามีเขียด
บ่มี
บ่มี ไปเลย <laughs> ล้างมือ ได้นี่
ปิ้งได้ยังมีอยู่ ปิ้งได้
โอ้ย ปิ้งมันจะใส่
ปิ้งก็มี
ฮะ เสียมก็หล่อน
นี่ปลา
ปลาใช่ สะเอาปลาแล้วก็เมือน่ะ เบิ่งคักแล้วพี่น้องมื้อนี้ คือสิบ่ได้ดอก <laughs> เบิ่งคักแล้ว
นี่ปลา
ห้อง
ตา เบิ่งก็ปลานี่ก็เรายังด้วย
ฉันน่ะป่าเห็นป่า
อ้าวมันลอย
เฮ้ย หูกระปูกระเลิก จักสิได้เพียงใดมัน ขอยย่านบ่ได้เลย ขุดกระเมื่อยเนาะลอยแขน
นี่
ได้ยัง กระ ปูต้นแนดๆหนึ่ง
ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม
ไปล่าง กับหนีบมือไปเลย จก แปดจกแปะ กระปูแน่ๆตัวเดียว
ดูตามมันกินได้ที่ปลาเขียดกิน
เมื่อยพี่น้อง เมื่อยเหย้าแดดนำ โอ้ สปาน กับหมูเพิ่น สปานให้หนัง ใส่กับที่ค่ะ โอ้ยเหย้าแดดเลย เที่ยวหดเบื่อยค่ะแค่เลย
ตาเด็กมาถึงตัวใหม่
ตากแดดแล้ววิ่นหัวมิ่งมิ่งพี่น้องเอ้ยตายเลย
ดูมันเลิกหาไม่เชียว
สะปานกระหมูยังขักหมวกเมียกกับบริใส่ ขักแล้วคุณ ไปตาได้ลายเนาะ
มีเขียด
ใส่
เอ้า ไม่เห็น
คิดตัว
เอ้าเอาไปอีกละ
ปันคิดตัว หาเพียงก็คือสิบ่ได้ดอกพี่น้อง กระปูก็ยังหายากเนาะ มันสิตื้นๆเด้อ มันหวาก็ได้ เป็นแนท อันนี้สิเป็นอันผักอีส้มกระด้างขมพี่น้องเอาไปแกงใส่เขียดเนาะ ผู้ใดได้เขียดไปแกงใส่แซ่บพี่น้อง แต่เฮาบ่ได้เขียดเนาะ ก็เลยบ่เอา <laughs> บ่ได้เครียดบ่ได้เครียด ได้แต่กะปูนาน้อย เลาะเมือล่ะพี่น้องบัดนี้ฮะ มันบ่ได้เนาะ เมื่อย แดดฮ้อนแฮงไวๆ สู้แดดบ่ไหวพี่น้องเอ้ย เลาะเมือเลย เข้ามานั่งในป่าก็หน่อไม้ ข่อยเห็นหน่อไม้แหนงหนึ่งพี่น้อง นี่ เห็นแหนงเดียว พอจะเห็นหลายๆ เนี่ยครับบอก เฮ้ย นี่แหนงหนึ่ง เมื่อย เจ้าแมงจัก
เฮ้ย แดงเดียว
เบิ่งหน่อยพี่น้อง มีแต่กะปูนา ตัวน้อยตัวใหญ่เอาเบิด เผื่อมีอันผักขี้เหล็กเนาะ เอาไปแกงใส่ผักขี้เหล็ก อันนี้อีนางยังเอาซับ มันจนหมุนเบิดเลย ได้แต่กะปู มักขี้หอยสาวปานจักหน่วยเนาะ หน่วยหนึ่ง สองหน่วย เขียดจะนาน้อยตัวหนึ่ง น้องหันนี่ก็แต่กะปู นี่จะหล่อเมื่อแล้วบัดนี้ เมื่อยเลย หิวน้ำนำ บ่ได้ถือน้ำมา เฮ้ย ไป ใส่ตุ๊กตาเลย เด้มาเลย ไป ไป เราออกกันนี่ปะ ตอนนี้ก็ขุดโฮพี่น้อง โฮบักใหญ่เนาะ โมโห มันสิมีอีหยังเนาะในนี้ ตอนเมื่อกี้ได้เขียดไปสองตัว นี่ผักอะไร เอ้ย เห็นแต่กะปู <laughs> กะปูตัวบักใหญ่นะ หูใหญ่คักอีหลีสนั่น
ปอด
เห็นบ่นะ กะปูตัวใหญ่คักอีหลี บ่เห็นดอก กะปูตัวใหญ่คัก
มีกบบอก
โอ้น่าสิมีกบเนาะป้า
ปาด
ใหญ่คักอลิตอนนี้พี่น้อง <laughs> โตบักใหญ่เนาะข่อยคุดข่อยบ่เคยได้แบบสีหนา ใหญ่คักอลิโตแม่จบเจือ เอาเมียนแจ่วกินพี่น้องเอ้ยได้แต่ว่าสิคือสิคักเนาะ คักอลิตอนนี้บักใหญ่เนาะ
เบิ่งดูขละมีกบ
นี่ จับเลย คักคักคัก ส่วนมากเขาสิได้กระปูมีแต่ โตซ้ำนี่เนาะพี่น้องแต่โตเมื่อกี้เนี่ยใหญ่คักอลี <laughs> ข้อยก็ยังบ่เคยได้ว่าสมาเมื่อก่อนเนาะ แต่เป็นตัวแม่ก็โอเคพี่น้อง เอาไปจี่เนาะ แซ่บ หาขุดต่อไปบัดได้แต่ปูนาพี่น้อง ได้แต่ตัวแม่เนาะแต่มันเลิกเลิก
ได้แล้ว
เลิกคัก อ่ะ ตอนนี้ก็ได้พี่น้อง ได้แต่ปูเนาะ ได้กี่ต้ม ไปล้างน้ำก่อน ตัวแม่จบเจือ มันใหญ่ปานใด มันสั่นตัวนั้นเนาะ
เบิ่งปะ
อันนี้ก็จะเป็นหน้าของบาทจำพรเลยพี่น้อง เคยเลาะมาเนาะเฮ้ยเป็นไง ตุกตาบ่ โอ้ยตุกตานี่เก่งเด้อผู้
ได้แต่เขียด
ได้ทั้งเขียดทั้งกระปู เขียดกระลายโต สะปาน <laughs> สะปานมันกระปูกับหน่อไม้สองสามแหนง เมื่อบัดนี้ หิวเข่าวแล้วหิวเข่าว สิไปเอามากระทันแล้วก็สิเลาะเมื่อเลยพี่น้อง มาพ่อมากระทันบัดนี้พี่น้อง บ่ได้ตะกะยาได้เขียดกบเนี่ยเขาจะเอามากระทันมากินต่อเนาะ กำลังเลือง ซุกน้ำกะมีเลืองน้ำกะมีนี่ ก็มีผู้ชมค่ะเถอะวะ ยำสองบาทอื้อรถ ยำไรบาทไม่ได้ ชมตาวาบ เอามากระทันมากินชมกับพี่น้อง ขอตัวไปเอามากระทันก่อนมัน คักคักคัก พันขึ้นเอาหมักทันพี่น้องเบิ่งแดงจึงครึ่งพี่น้อง งานอันซาวปาน แดง มีบองชัยอยู่บ่ฮะ หมากมันหน่วยบักใหญ่หนึ่งเนาะ พากันอยู่เทิงกกมากระทันตอนนี้ โอ้ตาราง ตอนนี้ก็มาหอดเดือนเลยพี่น้องเมื่อยสิตายเนาะนี่มากระทันฮะสิมากินส้ม
เดเบะ
บ่แล้วเขาปางเขาปดีนี่แหละนอกปาน
ไปตีแล้ว
เมื่อยคักพี่น้อง หน้าแดงหน้าดำหน้าแรง โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ซัมแมงปอก็จะขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะพอกันคลิปหน้าเด้อมาก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ซับปอในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดี